ครับสวัสดีครับ ผมชัยศรีมีป้อมนะครับ เรียนที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวิชาการจัดการพัฒนาสังคม รู้สึกยินดีครับ แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยนี้นะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัวนะฮะแล้วก็สามารถนำไปใช้ ประโยชน์ในด้านการพัฒนา ตนเองและพัฒนา สังคมในรอบด้าน เพราะว่าเข้าสอดคล้องกับการทำงาน ข้าพเจ้าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็สามารถนำไปพัฒนาให้กับ ชุมชนและสังคม แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เข้าสู่สังคมในยุคปัจจุบัน ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกวรพลสิทธิจิต นักศึกษาหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาสังคมรุ่นที่ 3 ครับ การที่ได้มาเข้ารับการศึกษาที่นี่นะครับ เป็น มุมมองนะครับว่าเราได้ใช้หลักสูตรนะครับ หรือความองค์ความรู้ในเรื่องของทางวิชาการผสมผสานกับเรื่องของพุทธศาสนานะครับ เพื่อไปประยุกต์ใช้กับการทำงานหรือการปฏิบัติตัวนะครับ และที่ได้ความรู้จากเรื่องของการพัฒนาสังคมนั้นนะครับ ก็ได้ไปประยุกต์นะครับกับการทำงานโดยเฉพาะกับ พื้นที่นะครับที่มีความหลากหลายของวัฒนธรรม หลากหลายของศาสนานะครับ ให้อยู่ร่วมกันนะครับอย่างมีความสุข และก็เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งทางมจรนะครับได้ให้ความรู้ และก็มุมมองทฤษฎีความคิดหลักศาสนาเนี่ยประยุกต์ร่วมกับ หลักทางวิชาการในปัจจุบันนะครับ ได้อย่างมีประโยชน์และก็ เห็นผลครับ แล้วก็มีเป็นที่ประจักษ์และยอมรับได้ครับ สำหรับนะครับผู้ที่สนใจนะครับที่จะเข้ารับการศึกษานะครับที่มจรนะครับมจรนั้นให้อะไรหลายๆอย่างนะครับ นอกจากที่ผมนำเรียนว่านอกจากเรื่องของวิชาการแล้ว ชีวิตเรานะครับจะต้องมีหลักของศาสนามาประกอบให้ประยุกต์ใช้นะครับ ดังนั้นในหลักสูตรมจรนั้นถือว่าเป็นหลักสูตรที่ทันสมัย และก็ประยุกต์ใหม่กับเรื่องของหลักพุทธศาสนาได้อย่างดีนะครับ และใช้ในปัจจุบันได้อย่าง มีประสิทธิภาพของชีวิตสังคมปัจจุบันครับ